นี่ครับพี่น้องครับอู้ ได้ปะเนาะ อู้ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้จัดการบ้านนอก Channel ครับ มื้อนี้สิมาอัปเดตครับปลาหมอครับที่ผมเลี้ยงไว้ในบ่อดินนะครับเนาะ มีพี่น้องเพิ่นบอกว่าอยากให้ตักให้เบิ่งครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็ครบ2 เดือนครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิตักให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะว่ามันสิโตใหญ่ส่ำใดครับ อันนี้ก็เป็นปลาหมอ 1,000 ตัวพี่น้องครับ 1,000 ตัวเนาะ ผมเลี้ยงในบ่อดินครับ เป็นเทื่อแรกครับพี่น้องครับเป็นการเลี้ยงครั้งแรกเลยครับ บ่อดินนี่ก็ ความกว้างนะครับเนาะ3 คูณ 6 เมตรครับพี่น้องครับ เดี๋ยวให้อาหารก่อนนะครับเนาะอันนี้ก็อู้ขึ้นมากินอาหารนี่ครับพี่น้องอู้ครับ เดี๋ยวให้อาหารรอบๆบ่อครับเนาะ นี่ครับพี่น้องครับอู้ครับ 1,000 ตัวครับพี่น้องครับ สำหรับพี่น้องครับที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเป็นกำลังใจให้ช่องผู้จัดการบ้านนอกนำเด้อครับ ครับโอ้กินอาหารดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ ครบ2 เดือนแล้วครับพี่น้องครับ2 เดือนพอดีนะครับเนาะ เดี๋ยวก็สิตัก ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่ามันโตใหญ่ส่ำใดครับ อู้ครับคุณครับ สำหรับการให้อาหารครับก็ให้แค่2 มื้อนะครับเนาะก็บ่ได้เน้น อาหารหลายครับ เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ให้อาหารเช้าแล้วก็ให้อาหารยามแลงครับพี่น้องครับแค่2 มื้อครับ ครับอู้กินอาหารดีครับพี่น้องให้เท่าใดเมื่อเท่านั้นแหละครับ เดี๋ยวสิลองตักให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ สิตักได้หลายบ่ครับ เดี๋ยวลองมาครับพี่น้องครับ ได้บ่เนาะ อู้ครับเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวนะเอาเนื้อมาใส่ครับพี่น้องเดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวกระมังใส่ครับพี่น้องครับ พี่น้องจะได้เห็นตัวชัดๆเนาะ ครับพี่น้องเดี๋ยวตักอีกเล็กน้อยครับพี่น้อง นี่ครับ ปลา2 เดือนครับ อาจสิบ่ใหญ่คือเขาเจ้าเลี้ยงกันเนาะ ว่าเราบ่ได้เน้นเรื่องอาหาร หลายครับ โอเคครับพี่น้องครับ
กระโดดออก
กระโดดออกตัวนึงครับ นี่นะครับพี่น้องครับตัวปลาครับ อายุ2 เดือนนะครับนอกอะ ถือว่าบ่ใหญ่หลายครับพี่น้อง แต่ว่าก็ ใช้ได้อยู่ครับพี่น้องเนาะ นะครับพอดีพี่น้องคนบอกว่าอยากให้ตักให้เบิ่งนะครับว่ามันตัวใหญ่ส่ำใดนะครับ นี่นะครับพี่น้องครับ ปลาหมออายุ2 เดือนนะครับเนาะ ตัวประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราเข้าปล่อยขึ้นบ่อครับพี่น้องครับ เป็นการเลี้ยงครั้งแรกครับ ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับพี่น้องครับถึงที่บ่ใหญ่หลายครับ จากไหนก็ฝากพี่ฝากน้องครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กับช่องผู้จัดการบ้านนอก Channel นะครับเนาะ เป็นมือใหม่ครับทดลองเลี้ยงปลาอันนี้เป็นบ่อดินพี่น้องครับเป็นการเลี้ยงครั้งแรกเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ